อ๋อละอันนี้
แล้วก็พอรู้ไว้แลแลรู้แล้วก็แลตัวนี้แลตัวนี้ แต่ให้รู้ตัวนี้แต่ให้แลอยู่เจ้าอย่าทิ้งเลยไง จะทิ้งมามาหมดไง
อ๋อ
ให้เจ้าแลอยู่ แลแลอยู่ แล้วก็แล้วก็ทำซะเมื่อหน้าที่เจ้าทำเสร็จแล้วเจ้าก็กลับเข้ามาที่เดิม
กลับมาที่ฐาน
เอาที่
ตัว
อ๋อ
ฐานไง
เอง
ต้องมีฐานเอาไว้เสมอ
เอาฐานแต่มันทิ้งไม่ได้
อื
อืม
ม
ถ้าทิ้งฐานเมื่อไหร่
ถ้าทิ้งไป ก็เป็นเป็นเป็นวิปลาสเพราะไอ้ตัวนี้มันมันเป็นตัววิปลาสอยู่แล้วเนี่ย
อืม
อืม อันนี้ก็คือวิวิวิปลาสเนี่ยไอ้ไอ้จอคอมพิวเตอร์เนี่ย
อ๋อ
มันมันเป็นมโน
ค่ะ
ฟังแต่ว่ามโนเนี่ยนะอืม
มโนมันไม่ใช่สภาพความเป็นจริง
มันมันมันไม่เป็นภาพความเป็นจริงของของธรรมชาติ
มันเป็นมโน
ก็คือขึ้นขึ้นชื่อว่าเป็นมโน
แต่ถ้าความเป็นจริงของชาธรรมชาติคือฐานที่ตั้ง
อ่าเป็นเป็นมโนแต่แต่แต่เป็นมโนของโลกที่ที่
มโน มโนก็มีแต่แต่เราไปยึด
ที่มันจะ เขาจะถ้าสร้างอะไรเนี่ย มโนตัวนี้เนี่ย มันจะแสดงออกให้รู้หมด
อ๋อ
ภาษาอะไร ภาษาจีนภาษาเก๊กภาษาอะไร
คำคำว่ามโนก็ไม่ใช่ของจริงนะเนาะคำว่ามโนใช่ไหม
อ่า
อืม
มันจะถามมาเลยว่า นี่คืออะไร มันตอบหมดเลยเจ๊ะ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 เลย
มันใช้
มันเป็นอุปทานทั้งหมดเลย
จริง
อ่าว่าทั้งหมด
ไง
มันใช้ได้จริง
ไง
แต่ว่ามีมีอยู่
อ่า
ๆเออมันใช้ได้
จริง
มันมีอยู่จริง
จริง
มันมันเห็นจริงแต่ไม่ใช่ของจริง
อ่ามันของจริง
ใช่ใช่ใช่
มันมันเป็นของสมมุติไง
ๆก็นั่นแหละที่ ที่ว่าคนบ้า
อืม เออ
สมมุติ
มันเห็นจริง
ก็เลยต้องอาศัยฐานที่ตั้งฐานหลักตรงนี้
ไม่ใช่ของจริง
ทีนี้
ทีเนี้ย
อายุห้าสิบเก้าปีเนี่ยหกสิบปีเนี่ยเข้าไปสอบนะอาจารย์ที่มันนั่งเฝ้าเลยอ่าเขียนอย่างนั้นนะมันเขียนปั๊บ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 แค่ไม่กี่ชั่วเขาเขาให้
ชั่วโมงนึง
เขาให้สี่ชั่วโมงหรือสามชั่วโมงนี่แหละ
ค่ะ
มันทำแค่ชั่วโมงเดียวมันเสร็จแล้ว
อืม
อ่ามันมีอยู่เท่าไหร่นะ มันมีอยู่สองพันข้อ
โห
ไม่ใช่น้อยนะ
สองพันข้อ
เอ๊ะสมมติข้อ
สองพันข้อหรือโอ้ถึง
โห เยอะ
สองพัน
เหรอพ่อ
ขนาดนั้นเหรอหลวง
ข้อ
เหรออันหนู
ตา
เออ
หนูไม่ได้ฟัง
แต่ว่าสองพันข้อนี้มันมันกาเอาไง
ใช่ใช่ค่ะ
มันมันไม่ใช่ว่าเอาเอาทุกข้อไง
อ๋อมันมันไม่ได้บรรยาย
อ่าอ่าอ่า
เออมันมันมันไม่ได้บรรยาย
กายอย่างเดียว อ๋อกายอย่างเดียว
เออกาอย่างเดียวไง
ค่ะ
มันผ่านยังไงเออนี่เป็นอย่างนี้อย่างนี้ถ้าเขาอยาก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 ไว้เนี่ยแต่ว่าเติมจะว่าคำหมายว่าไงเขาก็จะแจ๊กแจ๊กแจ๊กนี่นะเติมความหมายแล้วก็ขีดไปขีดไปเป็นอย่างนี้นะมันยังไวไง
อ๋อ อืม แล้วอย่างนี้เขาไม่มีภาคปฏิบัติสอบเหรอคะ
ฮะ
ภาคปฏิบัตินี่เราต้องใช้ตัวเราเต็มๆมันไม่สามารถใช้นี้ดูช่วยได้ใช่ไหมคะ
เอาเขาก็ปฏิบัติจริง
อ่า
ๆ เลยเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าเกิดต้องไปวิ่งรอบสนามต้องไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนั้นก็ตัวใครตัวมัน
อันนี้ตัวใครตัวมัน
อ๋ออันนี้ไม่สามารถจะเอาอย่างอื่นมาช่วยได้ใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นวิชาการในแผ่นแผ่น
อันนี้เป็นวิชาการไง
งั้นแสดงว่าถ้าเกิดคนผ่านตรงนี้ถ้าถ้าร่างกายไม่ผ่านก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะหลวงตา
กระดาษ คือมันต้องมีสติอ่ะ
อันนี้ อันนี้การสอบเนี่ย สอบ
เอามาช่วยเรื่องการสอบเฉย
สอบ เออ
อืมอันนี้ด้วยทฤษฎีได้อยู่ภาคปฏิบัติไม่ได้
อืม อ่า ทีนี้การสอบสัมภาษณ์เนี่ย
อ่าใช่สอบสัมภาษณ์อีกอะค่ะ
อ่านสัมภาษณ์ปั๊บไปเข้าไปปั๊บกำหนดปั๊บเนี่ย มันจะสัมภาษณ์อะไรวันนี้มันตอบเลย
อ๋อ
ๆตอบเลย
ตอบก่อนเลย
มีคำถามจากตรงนั้นอีก
อ่า
อ่าคอมพิวเตอร์ในท
อ่ะถ้าอ้าปากปั๊บเนี่ยเออถ้ามันถ้าถ้าถ้ามันถ้ามันเก่งไกลนะจะตอบก่อนเลยนะ
อ๋อ
ำ
เอามวยมาเรียนเลย